อันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ข้างหน้าเลยค่ะ
เห็นดับแล้ว
ไหนนี่มันดับแล้วอุ้ยมันดับแล้ว
เอาใส่ก่อนใส่ก่อนเร็วๆเร็วๆ ร้องเลย
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ถ่ายยัง